สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอัปเดตพลังงานคุณแล้วก็พลังงานเขากันนะคะว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเทียบพลังงานกันนะคะ ถ้าพลังงานของคุณใช่ พลังงานของเขาก็น่าจะใช่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาพลังงานของคุณเป็นหลักนะคะ ว่าพลังงานของคุณตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าตรงมากของเขาก็มีสิทธิ์ว่าจะตรงมากเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ ฝั่งซ้ายพลังงานคุณนะคะ ฝั่งขวาพลังงานเขา จริงๆแม่หมอก็หยิบมาก็ยังไม่ได้เปิดนะคะว่า เป็นไพ่อะไร แล้วก็มาเปิดพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ พลังงานของคุณวันนี้เป็นยังไงเอ่ย โอ้ อันมินี คือ มันเป็นพลังงานของคนที่มีความเชื่อว่าในเรื่องความรักเนี่ยมันไม่ได้มีความยุติธรรมกับตัวเองเลย คือไม่เข้าใจนะว่าทำไมตัวเองต้องแบบเจอสถานการณ์ความรักแบบนี้ ทำไมต้องเจอคล้ายๆแบบวิบากกรรม ความเจ็บช้ำน้ำใจหรือแต่ละคนที่ได้พบเจอเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นรอยด่างรอยบิ่นที่สร้างบาดแผลในจิตใจอะนะคะ รู้สึกแบบทำไมจะเจอความรักดีๆอย่างคนอื่นเขาบ้างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกของคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ อ่ะ มาดูฝั่งเขากันค่ะ อพอลโล โอ้ ชีวิตของเขาช่วงนี้ดูมีความหวัง ดูโชติช่วงชัชวาลนะคะ ดูเหมือนไปเจออะไรที่มันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นสดใสขึ้นนะคะ เหมือนเขาเจอทางออก เหมือนคนที่แบบ ชีวิตเจอแสงสว่าง พลังงานค่อนข้างดีเลยนะคะ ในฝั่งของเขา แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เขาเชื่อว่าตัวเองมีเสน่ห์กับผู้ที่พบเห็น มีแรงดึงดูด คือเดินไปไหนก็แบบ เตะตาเตะใจผู้คนน่ะนะคะ มีเสน่ห์ มีแสงในตัวเองนั่นเอง พลังงานของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็เรียกว่าเชื่อว่าตัวเองมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์มากพอที่จะทำให้ผู้คนแบบ ชื่นชมหลงไหลนะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้าง วันนี้ มาดูฝั่งคุณนะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ พลังงานของคุณนี่จะเป็นยังไง ล้วนๆนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร แปดถ้วย แปดถ้วยคือไปแล้วนะคะ หันหลังให้กับความรักแล้วไม่เอาแล้วนะคะ แปดถ้วยนี้ Chariot ไปจริงๆนะคะ เป็นไพ่ของการไปเลย หันหลังแล้วก็คือไปมุ่งพุ่งตรงมากๆ ไปแบบไม่แคร์ข้างหลังด้วยนะคะ ไปแล้ว โอ้ Seven of Cups ไปค้นคว้า ค้นฟ้าคว้าดาวนะคะ ไปเดินตามความฝันของตัวเอง เชื่อนะคะ คุณมีความเชื่อว่าคุณจะเจอความรักที่ดี คุณมีความฝันและคุณก็มีอะไรที่ต้องทำนะคะ มันไม่ใช่ความเพ้อเจ้ออะไรนะคะ มันเหมือนคนที่เชื่อมั่นในเรื่องความรัก และศรัทธาว่ามันมีอยู่จริง และคุณก็คู่ควรนะคะ Chariot นี่คือไปโลดไปเลย ไปแบบไม่เหลียวหลังแล้ว คุณ ถามว่าไม่ถึงกับเหลียวหลังไหม 8 ถ้วย ถือไป1ถ้วย มันก็ยังมีความรู้สึกติดค้างกับใครบางคนที่คุณหันหลังให้อยู่นะคะ เหมือนมันก็มีความรู้สึกแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่เลือกที่จะ ทิ้ง7ถ้วยไปนะคะ เหลือแค่ถ้วยเดียวก็พอ มันก็ยังมีแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่คือมันต้องไปแล้วไงนะคะ Chariot มุ่งพุ่งตรงนะคะ ถึงแม้ว่าการไปเนี่ยพาหนะ ยานพาหนะจะเป็นน้องแมว2ตัวก็ตามนะ แมวสีดำกับสีขาว นั่นหมายความว่ามัน คือมันตัดสินใจแล้วว่าจะต้องไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีอะไรที่ต่างกันเยอะมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว ต้องไปตามความฝัน ต้องไปหารักใหม่ที่ดีๆนะคะ คุณมีความเชื่ออย่างนั้น อ่ะ เรามาดูในฝั่งเขากันดีกว่า ฝั่งเขานี่ ใช้ไพ่ สำหรับนี้แล้วกันนะคะ สี่ถ้วย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้นะคะ เขายังจมอยู่กับความรักที่มันแตกร้าวอยู่นะคะ King Cup เกลี้ยกล่อมอยู่กับตัวเองนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่เป็นไปตามที่คิด คือพลังงานโดยรวมชีวิตเขามันดีนะคะ แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ดูไม่ไหวเอาซะเลย ทำไมเป็นเยี่ยงนั้น แต่ก็ยังนิ่งนะ เลือกที่จะนิ่ง รู้สึกว่า มันสบายใจกว่าที่จะต้อง take action หรือว่าทำอะไรนะคะ ในส่วนของคนคนนี้ เขาก็เลยเฉยๆมันมีความ ไม่พอใจอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ กับใครบางคนที่เขารู้สึกว่าไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการนะคะ คือสี่ถ้วยเป็นสี่ถ้วยที่แบบ ที่เขาเองเขารู้ว่ามันพังไปแล้ว ตัวเขานั่นแหละเป็นคนทำแตกไปแล้วนะคะ โดยการหมางเมิน โดยการไม่ใส่ใจดูแลนะคะ อะไรที่เราไม่ใส่ใจดูแล มันก็พังไปตามกาลเวลานั่นแหละนะคะ นัยยะในความหมายของไพ่ใบนี้ สำหรับนี้ด้วยนะคะสำหรับแม่หมอ แม่หมอมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามนะที่มันแตกไปเพราะน้ำมือเรา แตกไปเพราะการไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเสียใจว่าทำไมตอนที่มีอยู่ เราถึงแบบไม่สนใจไม่ดูแล แต่ก็นั่นแหละ ถึงแม้ว่า เขาก็ยังมีความเชื่อนะคะว่าแก้วใบนี้ แก้วที่เขาครอบครองเนี่ยมันยังเป็นของเขาอยู่ เกรี้ยวกราดนะคะว่าทำไมมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิด มันไม่อยู่ใน เขาเรียกว่าโอวาทนะ ไม่อยู่ตามเส้นทาง ตามความต้องการ ตามสิ่งที่เขาอยากจะควบคุม control ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ต้องอยู่นิ่งๆสิ ต้องอยู่ในที่ที่ควรอยู่สิ ไม่ควรที่จะกระตือรือร้นจากเขาไปไหนนะคะ เนี่ย มีความ เห็นแก่ตัวนะคะ พลังงานค่อนข้างส่งแรงมากในเรื่องความพราวในตัวเอง แต่ก็ยังเชื่อนะคะว่า ความรักแก้วใบนั้นยังมีความรักให้ตัวเองอย่างล้นเหลือ สิ่งที่เคยทำร้ายไป ถึงแม้ว่า อีกฝ่ายหนึ่งใจจะแตกสลายไปแล้ว แต่ก็ยังเชื่อว่าทนเขาได้ ทนเขาอยู่ เราก็น่าจะทนเขาได้ต่อไปนะ เขาคิดอย่างนั้นนะ เขาก็เลยเฉยๆ ไม่ทำอะไร เพราะการไม่ทำอะไรของเขานั่นแหละ เหมือนจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งกระตือรือร้นที่จะเป็นคนเข้าหาเขานะคะ คนคนนี้ ดูเหนื่อยนะคะ ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย พักดีกว่า นอนเฉยๆ เดี๋ยวความรักก็มาเองนะคะ อ่ะ คุณคิดยังไงกับคู่กรณีของคุณ สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับเขาอะนะคะ จริงๆก็มีบางครั้งนะคะที่คุณเคยจินตนาการนะคะว่าถ้าเกิดเขา มีเขาในชีวิตมันก็คงมีความสุข ถูกไหมคะ The High Priestess แต่นั่นแหละ มันก็เป็นแค่ความทรงจำนะคะที่ไม่สามารถ พูดบอกกับใครได้ จริงด้วยนะคะ ต่อให้คุณ อยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถบอกใครได้ อยู่ในจุดที่เป็นคนในความลับ ลึกลับซับซ้อน คือคุณไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์กับเขาได้นะคะ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับคนคนนี้แบบล้นปรี่นะคะ ยังเคยแอบคิดว่าถ้าคุณกับเขาได้ลงเอยกันจริงๆ ได้รักกันจริงๆ เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะ มันน่าจะมีความสุขมากๆ คนคนนี้น่าจะถูกใจแล้วก็โดนใจคุณมากๆนะคะ แต่คุณก็เสียใจเพราะเขามาค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยอะไรบางอย่างที่บอกใครก็ไม่ได้ เปิดเผยก็ไม่ได้ ต้องเก็บเป็นความลับความรัก มันมีเงื่อนไขเยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับเขา คุณก็ยังรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณ สามไม้ เขาคิดว่ามันคงพัฒนาต่อไปได้ยากนะคะ ปุ๊บ โอ้ เดวิล แต่มันเหมือนยังมีความทรงจำบางอย่างต่อกันอยู่นะคะ แต่มันเป็นความทรงจำที่ดำดิ่ง แล้วดูเป็นความทรงจำที่ มันผูกคุณกับเขาไม่ให้ไปไหน แล้วก็ทั้งที่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ คือมันอาจจะเป็นในแง่ของการเสพติดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะปุ๊บ Queen of Swords เขารู้สึกว่าคุณตัดเขาแล้วนะคะ คนคนนี้ คุณมีพลังงานของ Queen of Swords แล้วเขา ก็ยังรู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เขาไปไหนไม่ได้ Devil ออกมาแบบนี้ แล้วเหมือนจะ มันเป็นการ ทรมานนะคะ ทุกครั้งที่คิดถึงนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันพัฒนาการไม่ได้ เขาเจ็บปวด เขาทรมาน เขาดำดิ่งนะคะ เขายังอยู่ในความรู้สึกผิด ยังอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบ เขาเองก็ไม่ได้หลุดจากตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่า ตัวเขาทำให้พลังงานของคุณแข็งแกร่ง ทำให้คุณแบบ ตัดขาดเขา ทำให้คุณเกลี้ยกล่อม ทำให้คุณกลายเป็นคนที่แกร่งขึ้นนั่นเองนะคะ เหมือนเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ยังไง แล้วคุณคิดยังไงกับเขาอีก คุณมองเขาเป็นคนแบบไหนดีกว่า เอางี้ คุณมองเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ คุณมองเขาว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์ลันลาคนเข้าหาเยอะนะคะ 9ถ้วย ใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบ มีตัวเลือกอะไรอย่างนี้ คุณมองเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบ คือ2ถ้วยนะคะ อันนี้มันในแง่ของคุณมองเขานะ คุณมองเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความรักให้กับคนอื่น ได้ตลอดนั่นแหละ แต่ไม่แน่ใจนะว่าความรักของเขาให้กับคุณหรือเปล่า แต่คุณก็มองดูว่าเขาเป็นคนดีในสายตาคนอื่นนะคะ ใครๆก็ดูแบบ คือดูเป็นคนดีอ่ะ ดูเป็นคนมีน้ำใจกับคนอื่น ดูเป็นคนที่สามารถมอบความรักให้กับคนอื่นได้นะคะ 2ถ้วยเนี่ย เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี Knight of Cup เขาดูเป็นคนที่มีความรักล้นเหลือในสายตาคุณนะ คือสามารถมอบความรักให้กับคนอื่นๆได้ เนี่ย ถ้วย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 ออกมาหมดเลยเห็นไหมคะ เขาในสายตาคุณนี่คือแบบ เป็นนักรักนะคะ เป็นคนที่แบบดูมีแต่คนรักอะไรอย่างเงี้ย ดูคนเข้าหา ดูมีตัวเลือก แล้วเขามองคุณเป็นคนยังไง Page of Swords <laughs> คือคุณก็จะมีความคิดของคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งจะมีคำพูดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาในแบบคุณ มีความเป็นเด็กในตัวนะคะ โกรธก็ให้รู้ว่าโกรธ งอนก็ให้รู้ว่างอน ซึ่งเขาก็ไม่ได้มองว่ามันแย่นะคะ คือคุณก็ คือมันก็เป็นเสน่ห์ในแบบคุณนั่นแหละ ในความตรงไปตรงมาเหมือนเด็กอะ สื่อสารกันตรงๆ Seven of Cups คิดเยอะนะคะ เป็นคนคิดเยอะ คิดมาก คิดไปเรื่อยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ คุณเป็นคนมีความฝัน คุณเป็นคนช่างฝันเลยก็ได้นะคะ 7ถ้วยเนี่ย เป็นคนที่ เป็นคนช่างจินตนาการ เป็นคนชอบคิดชอบฝันนะคะ อารมณ์ศิลปินแหละ ดูทรงแล้ว ในมุมเขาอะนะ 2ดาบ คุณเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่นะคะ เป็นอารมณ์เหมือน ยังติดอยู่กับ ความ คิดบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันผิด คุณก็จะ ยึดติดว่าสิ่งนั้นมันผิด ตัดสินว่ามันผิด แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังมีความเจ็บปวดกับ หลายๆเรื่องที่เจอมานะคะ อารมณ์เหมือนแบบแค้นฝังหุ่น ไม่ลืมง่ายๆนะคะ ถ้าเคยโดนกระทำแบบไหนก็จะจำอยู่แบบนั้น อันนี้เขามองคุณเป็นคนแบบนั้นนะคะอ่ะเรามาดูความรู้สึกกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขา เอาความรู้สึกคุณก่อนนะคะ The Moon ตอนนี้ ตีกันมากนะคะ มันไม่ชัดเจนแล้ว คือ ไม่ชัดเจน The Moon ในที่นี้ไม่รู้ว่า อยากจะต่อสู้เพื่ออะไร อยากจะชนะเพื่ออะไรนะคะ คือชนะแล้วอยากได้หรืออยากทิ้งไม่แน่ใจนะคะ เป็น The Moon แบบไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร จะซ้ายจะขวานะคะ จะอยากได้หรืออยากจะทิ้งก็ไม่ชัวร์ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาตอนนี้กลายเป็นว่า ตีกันกับตัวเองนะคะ หนึ่งเหรียญ แต่ก็มั่นคงนะ เคยรู้สึกแบบไหนก็มันก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ ความรู้สึกนะคะในแง่ดีๆอะนะ แฮงแมน แต่มันก็ทรมานเหลือเกินนะคะ กับการที่ต้องอดทน อะไรหลายๆอย่าง คือมันเหมือนเป็นความอดทนกับการที่ต้องเก็บความรู้สึกไว้ เก็บอารมณ์นะคะ ซ่อนอะไรต่างๆ ของตัวเองอะความรู้สึกของตัวเองไม่สามารถที่จะระบายออกมาได้อย่างเต็มที่ อดกลั้นนะคะ ทั้งที่อยากจะระเบิดเต็มที่แล้ว ความรู้สึกของคุณนี่ใต้สำรับเป็น The Star นะคะ ต่อสู้มากๆนะคะ ไม่ใช่เป็น The Star ที่ดูมีความหวังนะคะ เหมือนเห็นเขาเป็นศัตรูมากกว่า นะคะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ อยากซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเข้าใจป่ะคะ คือมันไม่ได้อยากได้เขามาเติมเต็มแล้ว แต่มันอยากฟาดฟันซะมากกว่า อารมณ์แบบ ยังไงสักอย่างอะให้รู้ ความรู้สึกของตัวเองชัดๆไปเลยว่า เนี่ยมันต้องการยังไงแน่ คุณคงเป็นคนที่รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเคืองๆกับความไม่ชัดเจนนะคะ เมื่อก่อน คุณอาจจะโกรธที่เขาไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้เหมือนตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะ หรือรู้แหละว่าตัวเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะอยากได้เขาอยู่ไหมหรือจะยังไง หรือแค่ต้องการคำตอบอะไรบางอย่างนะคะ คุณเองก็ไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ บางทียังอยากจะมีเขาอยู่นะยังคิดถึงแต่บางทีก็คือไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกคุณมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณกัน Queen of Pentacles คุณก็ยังดูมีค่านะคะเขาเห็นค่าในตัวคุณนะคะความรู้สึกคุณเป็นคนมีค่าคนหนึ่งเลยแหละ Nine of Pentacles เพียงแต่ว่า อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แค่นั้น Queen of Wands คุณเป็นคนที่เขาต้องการอยู่นะคะใต้สำรับเป็น The Star เหมือนกันเลย The Star ของคุณกับของเขานะคะ คือของคุณนี่เป็น The Star ของการฟาดฟันนะแต่เขาเป็น The Star ของการเยียวยานะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาลึกๆของเขาเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะเยียวยาให้มันดีขึ้นนะคะแต่พอเป็น เหรียญ Queen เหรียญแล้วก็เป็น9เหรียญแล้วก็เป็น Queen ไม้แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเองก็มีความรู้สึกต่อคุณนั่นแหละคือเห็นคุณค่าเห็นถึงคุณค่าของคุณว่าคุณเป็นคนที่น่าปรารถนาในความรู้สึกเขานะเป็นคนดีคนหนึ่งแต่ว่า ก็น่าที่จะเหมาะอยู่กับคนเดียวมากกว่าณเวลานี้นะคะมากกว่าที่จะอยู่กับใครคุณจะมีคุณค่าในแบบของคุณเมื่อคุณอยู่คนเดียวนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ความรู้สึกเขาอาจจะคิดว่าตัวเองดีไม่พอสำหรับคุณหรือเปล่านะคะมันก็จะเป็นทรงๆนั้น คือ มีความรู้สึกว่าคุณจะทรงคุณค่าแล้วมีคุณค่าเขาก็ได้แต่มองคุณค่านั้นนะไม่สามารถที่จะเอาตัวเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาเป็น10เหรียญในชีวิตคุณได้นะคะ ก็ได้แต่มองอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้นะคะ เอาล่ะ ไพ่อยากจะ บอกอะไรนะคะมาดูไพ่อยากจะบอกอะไร Well การพัฒนานะคะในเรื่องของการงานการเงิน ทำไมไพ่บอกอย่างนี้ เพราะว่าไพ่อาจจะรู้สึกว่า เรื่องนี้มันสำคัญนะคะพัฒนาตัวเองพัฒนาเรื่องการงานการเงิน และหนึ่ง เก้าไม้ สี่ดาบ Queen of Pentacles อยู่นิ่งๆในบัลลังก์ของคุณไปนั่นแหละนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นี้มันยังยากอยู่ มันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ ไพ่ออกมาบอกเลย คือมันยังจะทำอะไรไม่ได้หรอก ณ เวลานี้ มันได้แต่ต้องนิ่ง ต้องพักเบรกนะคะ สี่ดาบเนี่ย ต้องมองสถานการณ์ ก่อนนะคะ ในช่วงนี้อาจจะต้องนิ่งๆก่อน ดูลาดเลาอยู่นิ่งๆ ทำงานทำการหาเงินไปนะคะ อยู่ในบัลลังก์ของคุณนั่นแหละ ที่ไพ่บอก ต่อให้คุณจะทำอะไรก็ตาม มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ คือในเรื่องความรัก มันอาจจะไม่ใช่ทางเราก็ได้ เพราะฉะนั้นแต่เรื่องการงานการเงิน มีความรู้สึกไพ่อยากจะบอกนะว่า ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องการเงินเนี่ย ยังไงซะ ดวงคุณมา ชีวิตคุณดีแน่นอนนะคะ เห็นไพ่ใบนี้ไหม อยู่บนบัลลังก์ของตัวเองนั่นแหละค่ะ การที่เราอยู่คนเดียวอ่ะ บางทีอ่ะ เราอาจจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าจริงๆนะคะ มันเหมือน ตัวคุณเองคุณอาจจะไม่รู้นะคะ แต่คนอื่นเขารู้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่สามารถอยู่คนเดียวได้ดี ดูแลตัวเองได้ดี สามารถ รับผิดชอบภาระหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ทรงคุณค่าเอาง่ายๆเถอะ นั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นหาเงินดีกว่าค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแม่หมอ คือทุกคนมันก็ต้องทำงานหาเงินนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือการที่เราทำงานไป เหมือนเราทำตามหน้าที่กับคนที่โฟกัสแล้วจริงจังเนี่ยมันต่างกันนะคะ คนที่โฟกัสจริงจังแล้วก็ใส่ความเชื่อเข้าไปในเรื่องการงานการเงินเนี่ย เชื่อไหมคะว่าคนเหล่านี้ มันจะมีพลัง อำนาจบางอย่างอยู่ในตัวที่จะทำให้อยู่ดีๆเงินก็เข้ามาหาเราได้โชคชะตาก็เข้าข้างเราได้ง่ายๆเกิดจากความพยายามความใส่ใจใส่ความเชื่อเข้าไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทความเชื่อนะคะ ถ้าทุกคนทราบว่าถ้าเรามาดูดวงแบบนี้บนโลกใบนี้มีพลังงานทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเรามีความเชื่อใส่ความเชื่อ อะไรเข้าไปสักอย่าง ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้นจะศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ถ้าเกิดคุณเชื่อในตัวเองคุณก็จะเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณจะมีพลังงานอันน่าทึ่ง อันนี้แม่หมอไม่รู้จะพูดยังไงนะคะลองเชื่อว่าหลายคนคงพูดมาเยอะแล้วแหละมันมีจริงๆนะคะพลังงานความเชื่อแบบนี้เนาะพอเราเชื่อมากๆมันก็จะกลายเป็นศรัทธานะคะแต่เราต้องให้ความเชื่อและศรัทธาอยู่ในจุดที่ทำให้ชีวิตเราพัฒนานะคะอย่าให้มันไกล เลยไปจนกลายเป็นงมงายนะเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์รวมถึงหน้าที่การงานเงินทองด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจที่มีให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็แม่หมอจะพยายามมาอัดคลิปลงทุกวันนะคะที่ผ่านมาทุกคนน่ารักมากๆค่ะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะขอบคุณค่ะ